เฮ้ยอัดพอดีเมื่อกี้มันขึ้นสามสองหนึ่งไงแม่งก็ต้องกดรอไปอีกรอบสุดยอดเลยกดทัน
เออ
แบนแมทีไหม เกือบไม่ทันแม่งต้องกดอัดใหม่เกลียดมากนะ อือฮึฮึ เจอ perk ห้องแน่นั่นตัวอะไรดีวะ
ทำไมปวดท้อง ทำไมต้องปวดท้องจะลงมาอีกแล้ววะไม่เข้าใจว่ะไม่เล่นตัวช่วยแล้ว
แย่ว่ะมันจะโยนเกมทุกคน
ต้องปวดท้อง
มันจะโยนเกม
ไม่เล่นเอด้าแทน
ทุกคนมันจะโยนเกมทุกคนดูมันไว้
ไม่เล่นเอด้าแทน ปวดท้อง
มันจะโยนเกม
ปวดท้อง
มันจะโยนเกม ดูมัน ดูที่โคตรเย่เลย
ไม่รู้เมนจะไม่รู้เมนจะมาหรือเปล่าลืมไปแล้วว่าตัวเองมีเมนได้
ก่อน แล้วว่าเรากดอัดคลิปอยู่นะ
ใช่
พูดเลยเหรอ เอาจริงดิ
ทำไมอ่ะมันก็พูดได้ไหมอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคกูไม่ตัดนะ
โอเค
ไอ้เหี้ยพูดในคลิปเลยมันโคตรเอาอย่างเอาก็พี่
เออเจ้า เจ้าของช่อง คุณภาพ
เอาจะให้ตัดไหมเนี่ยให้ตัดออกให้ได้นะ เย้นะ
ชูชูซาซาปาทังก้าปาทังกี้
โอ้โจเซฟไอ้เหี้ยเกลียด
กอง
ตะกี้หน้าโอ้แอบไม่ทันวะไม่รู้ทันไม่ทันเลย
เออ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 มันอยู่แถวนี้เลยไปก่อนดีกว่า
ปล่อยมันไป อย่าที่เป็น โอ
นั่นว่าแล้ว
้ เรียบร้อยแผลได้หายไปแน่เลือดมันอะเลือดเมื่อกี้อยู่ไหนอะบอลตะเกียบเหรอ
อยู่กลางแมป
หาแมปโอเคคงไม่มาแถวนี้หรอกมั้งมั้ง
อืมมั้งนะถ้าเขาเดินมาวางเก้าอี้แถวๆนี้ก็นั่นแหละ
เก้าอี้ข้างหน้าเราเนี่ย โอเคปั่นสามคนไปเลย เพิ่งจะทำได้อยากรู้มากเลย โอ้มันตรงนี้เลยมันอยู่ตรงนี้เลยกูไปแล้วมันอยู่ตรงนี้เลย
เออ
ไปด้วย
ตายแล้ว ตายแล้ว
ไปด้วยล้มคู่เลยมันนั่งตรงนี้เลยปอน
เอ อ
มันนั่งตรงนี้เลย
เออ แย่มากอ่ะจากตอนแรกที่
ช่วยแม่งเลยอื้อแล้วกูโดนนั่งแทนแน่ๆกูโดนนั่งแทน เรียบร้อยกูล้มตรงหน้ามันเลยเฮ้ย
อาม Ryu แล้วไปช่วยทำไมไม่ ไม่มันเห็นไหมน่ะ
อ้าว เอาไม่เห็น
เอาเอาเอามันเห็น
ไอ้ยังไม่เห็น
มันเห็นเราเฉยเลยว้ายเดี๋ยว
ไม่เห็น
มันเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
เออยังไงยังไงยัง ไงยังไงยังไง
ไม่เห็นแล้ววะเนี่ยป้อนป้อนอ๋ออ้อมมาอยู่หน่อยอ้อมมาอยู่หน่อยอ้อมมาอยู่หน่อย
อ้อมอ้อมมาอยู่อ้อมมาอยู่
นั่นแหละ ไม่เห็นเฉยเลยวิ่งผ่านหลังไปเลย
คือตอนแรก ตอนแรกก็แค่พูดเล่นๆเฉยๆว่าถ้าเป็นเก้าอี้นี้เป็นจริงด้วยโอ้ตายแล้ว
อืมหินให้เต็มเลยหินให้เต็มเลยหินให้เต็มเลย อ้าวลืมขอบคุณนะกดไม่ทัน รูปมายังยัง
ยัง
มาแล้วนายก็พูดถึงก็มาเลยนั่นนะ ถ่ายบอ
อยู่ทัน
บิงเรียบร้อย
อยู่ ปราบ
ขอบคุณนะแล้วแล้วมันนั่งปุ๊บมันจะถ่ายรูปไหม
หนึ่งชีวิต
เชื่อสิกดมันนั่งปุ๊บจะถ่ายรูปเลย
อืม
นั่งปุ๊บต้องวิ่งไปแอบสักจุดแล้วไปละบอย นั่นน่ะนั่นไงกดแล้วนั่นไงเอะ
แอบตรงไหนมันมันถ่ายรูปมันถ่ายรูปถ่ายรูปมันถ่ายรูป ไม่มีที่แอบ ไม่มีที่แอบ
ไปใครไปช่วยสักคน มันจำสแกนได้แล้วระวังไว้ด้วยบอกตัวเองนะ
เขาเขาเดินไปช่วยหนิงงั้นก็ไม่ต้อง
มีไทยอะเรามีไทย ไม่รู้เขามีเปล่านะ
เราก็มี
ไปช่วยในภาพถ่ายได้ปะ เฮ้ย เราไปช่วยได้นี่หว่า เป็นโอ้ยเหี้ยกูว่าแล้ว
อุ้
สะดุ้งเลย
ยอ่า
สะดุ้งเลย
อย่า
สะดุ้งเลย
เออสะดุ้งเลยเอออย่าเลยอะ
สะดุ้งเลยสะดุ้งเลยล้มไม้ไม่รอด้วยกลับไพ่สิย้อนไปเลยย้อนไปเลยไปเร็วย้อนไปเลย ไปเร็วเลยกูมันไล่หนู มันจะจับหนูทำหมูปิ้งทุกคน มันจะจับหนูทำหมูปิ้งช่วยกูด้วยเฮีย ช่วยกูด้วย กูโดนทำหมูปิ้งแล้ว ไม่ อยากมึงทำหมูปิ้งมันจะจับหนูทำหมูปิ้งทุกท่านมันจะจับหนูทำหมูปิ้ง ช่วยด้วย กูจุกไม่ได้ อย่าให้กู อย่าให้กูขอร้องขอร้องอย่าให้กู
อืม
กูจุกไม่เป็นกูจุกแบบไม่เป็นอีอ่ะ อีจังไรอีอีเห็บหมาอีอีเหี้ยนี่ มือสั่นเลยแม่ย้อย
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
เออล่วงเหลือข้ามมาทันทีเลย
พูดกี่อย่างวะเนี่ยตอนตอนอัดคลิปเนี่ยสุดยอด
พูดไปเรื่อยแล้วไม่รู้พูดอะไรดี ถ่ายรุ่นถ่ายรุ่นเลยถ่ายรุ่น เฮ้ยรูปยังภาพไม่มาเลยยังปั่นไม่ได้สักเครื่องเลยเหรอเลยนี่ เศร้านะ เฮ้ยมันรอถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมันถ่ายรูป เรียบร้อยถ่ายรูปเรียบร้อย มันไปภาพถ่ายแล้วมันจะกลับมา jump scare ในความเป็นจริง ระวังไว้ด้วย jump scare ยังไม่มากูเสี่ยวสันหลังนะ อย่าโอ้มัน jump scare เครื่องมัน jump scare เครื่อง ช่วยในภาพท่านด้วยหิวไม่ได้จ้ะ ไปปั่นก่อนจ้ะไปปั่นก่อน
ใช่
ปั่นก่อนหนูอยากให้ปั่นก่อนเข้าใจไหมปั่นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไล่นักโทษอยู่นี่นะ เขาไล่นักโทษอยู่
เดินมาแบบหน้าโดนๆ
อืม
อุ้ยห้องวีตรงนี้ซะด้วย อุ้ยนักโทษโดน รวมพลัง
อ่ะอยู่นี่กันหมดเลยรวมพลังใช่กระจุกกันอยู่ตรงนี้
ทวนทีนชั้นทีน ทีนชั้นทีน ห้องวีตรงนี้ด้วย ทีนชั้นทีน ลมเมื่อกี้จูได้กากมากจูได้คนเมากาวเลย
<laughs>
ปั่นเครื่องด้วยความเร็วแสง ไม่แหละไม่แสงละ เชื่อมเครื่องโน้นสักครึ่งหนึ่ง กระตึกหนึ่ง
เชื่อมสักนิด
เชื่อมสี่สิบแปดแม่งเลย
นักโทษนี่นักโทษยังเดินไล่อยู่เหรอโห
ใช่
โห
นั่นน่ะตรงนั้นเลยน่ะ เมื่อกี้บิงแล้วใช่ปะ
ใช่วิ่งตกไปแล้วรอบหนึ่งอะ ต้นเกม
ไม่ตะกี้เนี้ยตะกี้นี่ที่ได้นักโทษอะ ไม่ได้ฟังไม่ได้ไม่ได้ฟังเสียงอะไม่ได้ฟังเสียงอะ
อ้าวเหรอ เออไม่ได้ฟัง <laughs> ไม่ได้ฟังเสียง
ฟังแต่เอลซ่าปล่อยมันไป อย่าที่เป็น ไม่อะไรเกิดอภัย ไปไป อย่าสเล เสียงแบบนั้นน่ะ อุ้ยขอมองหน้าหน่อยสิโจเซฟ อุ้ยแปดสิบแล้วอ่ะอุ้ยแก่จังวะ
น่าจะใกล้เตียงละ
อุ้ยจุดได้นะมันไกลนะไม่จุดไม่ได้สิผมคิดถ้าเลยไว้ใกล้ๆใกล้ๆอ่ะ เตรียมเปิดประตูแล้วจ้าเอาจุดเลย เออกว่าจะจุดจะเลือดเสร็จพอดีว่ะเยี่ยมจริงๆเลยวะ
อืมอืมเจ็ดเลือดไวอยู่ด้วยอะนั่นว่าแหละ
ใช่ไงเมื่อกี้เช็ดเลือดเสร็จพอดีอะตะเกียบน่ะ
อุ้ยเดี๋ยวบุรุษไปรษณีย์โดนรถไฟชน
อ้าวเรียบร้อยแล้วจ้า
นาย นายระวังระวัง
เราควรระวังอยู่นะใกล้ฮันนะฝั่งใกล้ฮันเลยอ่ะ อุ้ยเห็นซะด้วยอย่าโอเคประตูใหญ่เปิดแล้วฝั่งนี้
ตัวไปแล้ว
เปิดแล้วสองฝั่งเลย
ตัว
เรามีไทยเปล่าวะ เรามีไทยอะแต่ไม่ไม่เสี่ยงดีกว่าคุณบายขอโทษ ตัดต่อยาวๆเลยขี้เกียจตัดเว้ย อืมไปต่อเลย <coughs> รู้ซะด้วยกูคนจนกูไม่เติมเกมเข้าใจไหมเห็นห้องเงี้ยกูไม่เติมเกมหรอกเติมทำไม หืม แพ้
ตอนจูพูดพูดหลายอย่างมาก
พูดไปงั้นแหละ <laughs> พูดไปงั้นแหละ พูดมันเวียจูมันมันมันลนนะเข้าใจไหมตะกี้นี่ช็อกอีกเกือบช็อกสุดขีดนะก็ลนมือมากเลยนะ โคตรลนเลย